สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานกับ Mitsubishi X-Pander คันนี้นะครับผมคันนี้ไม่ได้ป้ายนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าจะใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมลูกค้าบอกไฟไม่สว่างนะครับเลยตัดสินใจปรับเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับผมคันนี้ลูกค้าได้ใส่เป็น projector BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ ตัวนี้มาพร้อมหลอด Quick Start 45 วัตต์นะครับผมพร้อมด้วยกรอบวงแหวน LED BM Style นะครับเดี๋ยวมาดูแสงกันว่าจะเป็นยังไง ไฟหรี่ครับ วงแหวน LED นะครับผม ไฟต่ำครับ โลโก้ร้าน BT Premium Auto ชัดเจนนะครับผม ไฟสูงครับ เช่นเดิมครับทางร้านเป็นไฟ xenon ลูกแก้วทุกตัวมีสูงต่ำในตัวนะครับจะมาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับผม ไฟสูงครับ ชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ ไฟสูงครับ สนใจงานติดตั้งไอเดียอย่างนี้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับผม ขอบคุณครับ